สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าเอา ย่าที่คนเดิม
กำลัง กดจะมีไฟ
ปนิป้า โอ้ลืมแล้ว เราต้องเดินไปเอาพริกอยู่ตรงโน้นนะพริกเขียวนะ
มันมีเพชรบ่ หนึ่งสอง
กินกับส้มผักลุงหวาง
แซ่บไหม กินย่ำฮ้อนเนี่ย
อันนะผักผักผักอันมะคิดอยู่หันน่ะน่ะน่ะอยู่เขียวๆนี่ เก็บมาสดมาจากต้นเลยนะ
เผ็ด จากต้น
หามากินเร็วๆเด้อเจ้านะลุงสร้างขึ้นทำงานแล้วนะ
เออ ตามสบาย
เออนั่นแหละ
ไหนล่ะ
เออนั่นแหละ
พริก
เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปเขียวๆนะ เขียวๆตรงต้นหิงต้นหิงต้นหิง ต้นขิง
อ๋อมันเขียวใช่ไหม
เห็นบอกอันนั้นล่ะเออนั่นล่ะมันพอดีกินกับนะ นั่นแหละ พอดีกินกับเลยนะ
เผ็ดมากปะ
อืม
ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่
เออ เอาไปเลย
มันเผ็ดอยู่ล่ะ
พี่น้อง คอยจะโซ่เด้อคอยสิโซ่กินแล้วบัดนี้ คอยเห็นเขากินใน ติ๊กต็อก
เอาคำใหญ่ๆไหม
เขาจะกินไหม
ว้าอืม
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดบ่ เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดเผ็ด
เนี่ย เดี๋ยว
เผ็ด เขากินใน ติ๊กต็อก ทำไมเขาไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาทำไม่เผ็ดอยู่
เนอะ
เขาอดเอา
มันทำมากินคือเผ็ดแท้
อดเอาเขากะ
ว้าขึ้นสมองแล้ว
โอ้โห
อืม
ไม่ได้แล้ว ขึ้นสมองแล้ว
เอามองได้เลยเหรอ
อืม
สมองเล่นเลย พี่น้องลุงวาง มอมให้ลุงวาง มอมให้ลุงวาง ลุงชายคอยตื่นแล้วบ่ เออลุงชายคอยมาเนี่ย
ลูกชายมากินข้าวลูกชาย
เผ็ดเผ็ด
ลูกชายย่า
มา ลูกชายเอ้ย
ดูว่าเห็นตื่นแล้วเนี่ย
ป้าที่บ้านอยู่ไหนป้าที่บ้าน
ว่าไงลุง
ค่อยโทรหามันไม่รับ
อ้าวโทรหาเหรอ
โอ้ เก่งเก่งกับป้าเล่าซะโทรศัพท์
มันเป็นหนีย้ายมาเหอะ
ไม่ให้เบอร์ค่อยไว้แล้วเอาไว้ให้ค่อยโทรหา ให้คนอื่นก็โทรหาปิดเสียงไว้ทิ้งเลยโทรศัพท์ไม่ต้องเอาไว้หรอก
กินแบบนั้นเลยลุงวาง
กิน
อร่อยนะกิน
กินข้าวให้ใจดีก่อน
ฮะ
โทรให้มาถ่ายคลิปโทรให้มาบอกลุง
กินข้าวให้ใจดีก่อน <laughs>
หายเงียบ
โอ้เผ็ดอยู่เนาะมาเผ็ดอยู่
อ๋อเผ็ด
ผักชีลาว
เขากินใน ติ๊กต็อก ทำไมไม่เผ็ดนะลุงวาง
นึกว่าเฮือนไฟคือมีเผ็ดกระโดด
เขากินผลไม้เขากินแบบมะลินไม้อะนะ
อืม
หักตบเลยยำกรอบกรอบขึ้นเลย
เขาอดเอา เขาบอกอดเอา
แต่โทรศัพท์ไม่มีเสียง
อืม
ไม่รู้ตรง
ของผมก็เหมือนกันนะบางครั้งนะ
อืม มันต้องเปิดตลอด
ขนาด ขนาดลูกโทรหายังยังไม่ดัง
ทำไม
มา
มาลูกชายพอดีมากินเขา
เอาเลยเอาเลยกำลังหิว
ลูกเอ้ย
อืม มา
ยังอีกอยู่ได้นี่สมพักไม่จะผ้านี่ ลูกบอกกินน้ำ เดี๋ยวพ่อ
เอามากินกัน
เหลือตาเลย
บ่ตายไหวเราถามหาเมื่อกี้นี่ ไปเออลูกชายคอยมาแน่ไปไปแต่บ้านมาเด้อลูกชายย่าสิเอ้ย มาพอดี เขาก็เผ็ดลงวาง
อืม
เอาใส่พริกเนาะ
มาเผ็ด
อืม
มาเผ็ดเออเออ
อ้าวเอาเพื่อนลุงวางว่าไม่เผ็ด
โอ้เผ็ดอยู่
พิสูจน์ดู
เผ็ด
เผ็ด
เจ้าก็มาปลูก
ฮะ
ปลูกพริกกัน
ลุงวางว่าเผ็ด
เออ
เผ็ด
รู้ป่ะ
ลุงบอกว่าไม่เผ็ด
เหมือนเหมือนที่บ้านนะ
อืม
นะเหมือนกันพริกพันธุ์เดียวกันนะ
เหมือน แต่ว่าของผมที่มันเผ็ด มันยังอ่อนอยู่
เอาพิสูจน์ดูมืด อ่ะมันบ่เผ็ดเลย
อืมอืมอืม
อ่ะเอาเผ็ดเลยเลยนะ
เออจะไปเย้าคนกินนะบัดยากินข้าวแล้วให้ผม
เอาเผ็ดอีหลีแล้ว
น้ำตาไหล
แต่ค่อยนี่เลาะบาดคอแล้วตอนนี้ มามา
มันมานี่หรือเปล่า
ป้าแตนนี่นะ
นี่ไง
เอ็มเก้า
อ่ะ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 
เอ็มเก้า
ฮะ
เอ็มเก้า
ไม่เอา
รถกาแล้ว
โอ้
อ่า
นี่ไหม
อืมอืมอืม
โนโน
เอามามากินแล้วเอาคนเดียว
เอาบัตรมาโทษโน
อืม เดี๋ยวมันหาตัวแกงมั้ง
บอกให้ออกไปฉี่ มันเดินมานี่เรื่อยๆเลย
มาตามกิน
บ้าไม่
มาตามกิน
ไม่ที่ไหน โอ้แบงค์น้อยไว้แล้วเมื่อย
มันหิวเลยบ่เผ็ด
ฮะ
มันหิวเลยบ่เผ็ด
อ่ะเอาอีกเหรอ
มันคือผักอะไรบ้าง
มักพริก
มันพริก
มักพริกนะมีเพชรมันว้าวนะให้เอาอีก
หิว
อืม
ต้องวางเพชรจ้ะบ่อ่า
เผ็ด
เพิ่งเม็ดเนี่ยว่า
ร้อนหดปาก
ฮ้อนทั้งคอ
<laughs> อันนั้นก็เป็นคือเดียวอดเอา
มันเผ็ดมันหิว
มันไม่หิวแค่กินนี่นะ
ป้าคนนั้นแซ่บ
เราไม่มาผักนะ
อืมผัก
ไปมาผักอัน
มาคนตี
ผัก
เออเกีย
น้องตอง
ระบาดแก้ว
น้องตองต้มจืดน้องวางเอาผักไอ้นี้ไป
นะ
หืม
ลูกว่าเอาผักอันนี้ให้บ่
อืมเอาผักอ่อมไปให้
จะเบิดแงวนะ
ลุงว่าเอาผักไปเหรอ
ไปว่าผักชี มีแม่นบ่
นี่แม่น ผักชีลาว อันที่เขาใส่ต้มนะเขาใส่หอม หอมไปเลยวะ
หอมบัว ไข่หอม
หนูแล้วเรียกของเมื่อกี้นะหนูไม่มีบุงไม่มีบัว
ไม่ผักอันนี้นะนี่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 
หอมป้อม
เออ
อืม
ผักหอมป้อมนี่ เขาใส่หอมป้อมเนี่ย
กับต้นต้นหอม
กับต้นหอม เขาไม่ได้ซื้อผักชี
มาผักอันที่เขาแกงเส้นหน่อไม้นะ เขาจะแงะบ่
ผักสะแงะ
แม่ มันหอมเนี่ย
อืม น้องตองต้มจืด เอาขี้เหล้าไปเถอะ
อืม มันไม่ใส่เลย
มันพอก็มีหัวจักผักนะ
แซ่บอยู่นะ
เป็นแฟบมันแฟบแฟบมันมีเธอ
มันไม่ซื้อเนาะ
อืม
ไม่เอามันไม่ใส่
คนละอย่างเนาะ
เออ ไม่เอานะพ่อมันไม่ใช่บ่
อืม พอเกิดก่อนมันมีหัวจัก
อืม เมื่อคืนนี้สูดน้ำใช่ไหม
มันเลย
ใครเอาฟันดีๆกินข้างไส้อ่ะ
เออ ลุงบอกว่า คอยว่าสิย่องเจ้าแล้วว่าเจ้าเฮ็ดไผว่าลูกชายคอยเฮ็ด โอ้ ยกย่องผิดคนเนาะเพิ่นว่า
แมงวันเยอะนะ
อืม หน้าร้อนนะ
อืมอืม
หน้ามะม่วงสุก มันจะมีแมลงวัน
เอาห้าวแม่นะเม็ดนั้นน่ะมืด
หน้าร้อนหมด
เม็ดนั้นน่ะเอาห้าวเลยน่ะ
มึงผิวนะ <laughs> ตีแต่เพชรนะ
<laughs> ที่แท้เพชรบ่ อืมกินเม็ดนึงมีเม็ดเลย
มันหอนหัวป่า
แม่น
เอาจัง
ก็จะแซ่บมันจะพา เจ้าเราคันเนี่ยเนาะ ยามมาเฮือทะลุก็แซ่บ
จับชื่อมัน
เราซื้อน้ำมูใสบ่มือ
น้ำตาแดดเดียว
เราซื้อน้ำมูใสบ่
หมด
น้ำมูใสอันน้ำอามาเสียเข้านี่
น้ำแช่เขา
เออน้ำเสียเข้า
เออ เอาใส่น้ำแช่เขา
เออน้ำเสียเข้าแถวบ้านกันเพราะว่าน้ำมู น้ำมูใสเนาะวางเนาะ
แต่ แต่ก้อนเท่าเนาะ
เอาน้ำมูมาสะหูเนาะ
ผมมันนั้นหลุม
อืม
น้ำมันก็เป็นสด
เนาะ น้ำมันก็พอดีสดแล้ว เราขายอีเสือนั่น เราขาย
ถ้าสีเนี่ย
ถ้า
ถ้าสีเนี่ยก็เราเราตู้ เราตู้ไปเลยหรอ
น้ำกันหรือน้ำเท่า เป็นมองเสื้อตู้เสื้อของบ่ บ่ว่าง
อืม แล้วตู้ไปเลยอันขาวๆเนี่ย